สุดยอดมาก สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วฮะที่บ้านพักพูลวิลล่า ปากช่องเขาใหญ่นะครับวันนี้จะเป็นอีก EP หนึ่งนะฮะที่เราจะมารีวิวกันที่สถานที่เดิมแต่เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังวันนี้ตอนเวลาประมาณเที่ยงสังเกตหน้าฮะ แดดมากเพราะฉะนั้นถ้าย้อนแสงเราไม่ว่ากันวันนี้ด้านหลังผมนะฮะเป็นบ้านพูลวิลล่าทรง L รถที่จอดอยู่คันนี้เป็น รถเจ้าของบ้านวันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยเราพาไปดูในบ้านกันแล้วก็เราจะไปคุยกับเจ้าของบ้านครับเชิญ และตอนนี้เราก็มาอยู่ ภายในตัวบ้านแล้วนะครับจะบอกว่าข้างนอกร้อนมากเราต้องรีบรีบเข้ามาถ่ายข้างในวันนี้ลูกค้าเพิ่งออกเลยนะฮะดูจาก ซ้ายมือผมนี่นะฮะแตงโมไม่เป็นไรนะครับแม่บ้านกำลังเก็บบ้านอยู่แต่ว่าวันนี้บ้านผมข้างๆเนี่ยจะมีลูกค้าเข้าเราจะยังไม่ได้เข้าไปวันนี้มีโอกาสมาเจอเจ้าของบ้านด้วยแล้วก็จะรีวิวตัวบ้านด้วยแล้วก็กระโดดน้ำขึ้นมาวันนี้เราเข้ามาดูในตัวบ้านกันสังเกตเห็นว่าบ้านมีมิติสวยมากผมอยากจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งบ้านรกหน่อยไม่ว่ากันนี่คือโซฟา ไม่ใช่โซฟาธรรมดานะ โซฟาเบด เอาไปปูนอนเฮ้ยอันนี้บอกเลยว่าเจ้าของบ้านเอามาจากบ้านตัวเองแพงมากแพงมากนะฮะ แอร์2ตัวเพราะฉะนั้นใครที่มาพักที่เนี่ยผมบอกได้เลยว่านอกจากจะนอนในห้องได้แล้วเนี่ยข้างนอกก็นอนได้ แอร์เย็นมาก2ตัวเลยนะฮะ มาจุดแรก จุดใกล้ๆก่อนนะครับจุดห้องครัว ดูไหมฮะกระจกหรูหรามากนะ เนี่ย ห้องครัว มีทั้งตู้เย็นเตาแก๊สเหมือนกันคือคุณสามารถมาพักแล้วคุณสามารถทำกับข้าวได้เลยนะครับมีกระจกอันนี้นะ อย่างนี้ผมชอบเอาจริงๆนะส่วนตัวผมชอบบ้านทรงนี้มากเพราะบ้านทรงนี้มีมิติผมอยากให้ดูมุมนี้ กล้องแพนมุมนี้ เป็นมุมที่เป็นช่องทางเดิน นะฮะอันนี้เป็นม่านเปิด ดูนะฮะมันเป็นเขาเรียกจุด luxury มากมันมีห้องนอนทั้งหมด3ห้องนะครับแล้วก็จุดนี้ฮะ จุดนี้เปิดม่านไปปั๊บ เห็นสระว่ายน้ำมันเห็นสระว่ายน้ำเลยนะฮะ เห็นสระว่ายน้ำเลยเดินตรงเข้ามาอีกหน่อยนึงนี่น้องแม่บ้านกำลังทำงานอยู่เราไม่รบกวนเขา นี่เป็นเตียง2ชั้น นะครับบ้านเขาพักได้ประมาณสัก8คนใช่ไหม8คนแล้วก็จะมีเตียงเสริมมีที่นอน2ชั้นอะไรก็ว่ากันไปจุดนี้พิเศษเข้ามาครับ จุดนี้พิเศษดูนะเรานอนอยู่ตื่นมาปั๊บเฮ้ยเปิดม่าน โอ้โห เปิดม่านปั๊บเป็นไงฮะโอ้โหตัวปุ๊บกระโดดลงสระได้เลยนะฮะ ทรง L ผมว่าชอบตรงนี้มากๆนะฮะ เดี๋ยว เราไปคุยกับเจ้าของบ้านกันดีกว่าสวัสดีนะครับตอนนี้เราก็ลงสระกันแล้วตั้งแต่ที่เราถ่ายกันช่วงแรกเข้ามาวันนี้เราอยู่ที่บ้านองศาพูลวิลล่านะฮะ วันนี้เราพาครอบครัวกับผมมีโอกาสได้เล่นกับทางเจ้าของบ้านด้วยนะครับแล้วก็พาบ้านของอาดาพูลวิลล่ามาเล่นด้วยนะ ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับผมนะอยากจะบอกว่าสุดยอดมากมาก เดี๋ยวเราตามไปดูว่า น้องต้นว่าจะขึ้น เป็ดนี้สำเร็จหรือเปล่า อ้าวโอ้ ขึ้นยากจังวะ ขึ้นยากจังวะ เดี๋ยว วิดีโอเลย เราจะเล่นเกมกันนะฮะ ต่อไปหนีบ้างอ่ะอันนี้เอาสารคนจับมันได้ ฝนลงไหมวะสำหรับท่านใดที่มาเป็นแบบครอบครัวนะฮะก็จะเห็นบรรยากาศ สวยงามแบบนี้แล้วก็ได้วิวเขาใหญ่แล้วก็ ผมมองว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบ สุดครูมากนะครับแบบมันมีความสุขมาก ยังไงก็ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันกับ องศาภูวิลล่าแล้วก็อนาภูวิลล่าด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ